สวัสดีครับผมนพอีซูซุนะครับจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการนะครับ โชว์รูมแห่งใหม่ครับอยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 23 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ ก็ภารกิจวันนี้นะครับก็ตรงกับวันที่ 18 ตุลา 2564 นะครับ ภารกิจปล่อยรถนะครับเป็น 4 ประตู 1.9Z สีขาวมุกนะครับ เป็น FC ที่มาจากจังหวัดระยองเลยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับเดินทางมารับรถวันนี้นะฮะ4 ประตู 1.9Z ปี 2021 นะครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถนะครับว่าลูกค้าคนนี้ตกแต่งสไตล์แบบไหนบ้างนะครับเป็น 4 ประตูยกสูงนะครับลูกค้าให้ทำยีราฟแคระนะฮะเดี๋ยวไปชมรถกันนะครับผม ฤกษ์งามยามดีวันนี้นะครับ วันที่ 18 ตุลา 2564 นะฮะ นะครับคันด้านล่างนั่นเลย4 ประตู 1.9Z นะครับปี 2021 นะครับคันนี้ สีขาวมุกเลย คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 1.9Z ขาวมุก ก็รถคันนี้นะครับก็เป็นรุ่นปี 2021 คันสุดท้ายของโชว์รูมอีซูซุเทอร์มินอลนะครับก็หมดแล้วนะฮะ หมดแล้วหมดเลยนะครับรุ่นนี้ รุ่นใหม่ก็ต้องเป็นปี 2022 แล้วนะฮะ เดี๋ยวพามาดูรถกันนะครับ คันนี้ตัวยกสูงนะฮะจัดทรง โหลดให้เรียบร้อยนะครับย้ายแหนบ นี่ ความสวยงามของรถคันนี้นะฮะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพามาดูออปชั่นของตัวรถกันก่อนนะครับ ตัว 2021 กับ 2022 นะฮะ สำหรับเกรด Z นี่เหมือนกันเลย ออปชั่นยังคงเหมือนเดิม แตกต่างกันตรงกระจังหน้านะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับปี 2021 ก็ทรงนี้นะครับ เป็นโครเมียม 2 ชั้นแบบนี้นะฮะ ก็โครเมียมทั้งชุดเลยนะครับแตกต่างกับตัวปี 2022 นะฮะ โลโก้ของ ISUZU สีเงินเหมือนเดิมนะครับ ตัวไฟหน้านะครับก็เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับเป็นหลอด LED เลยนะฮะพร้อมไฟ daylight ความพิเศษของตัวไฟหน้าตัวนี้นะครับจะมีปุ่มปรับความสูงจากภายในนะครับ เพราะว่าเลนส์ไฟสูงกับไฟต่ำนะครับรวมอยู่ในเลนส์ตัวหลอดเดียวกันแล้วนะฮะ ถึงแม้ลูกค้าจะขับขี่เปิดไฟต่ำปกตินะครับถ้ามีบรรทุกสัมภาระหรือว่ามีผู้โดยสารเยอะนะครับ หน้ารถจะเชิดขึ้นนะครับจึงต้องมีตัว สวิตช์ปรับสูงต่ำของไฟตัวนี้นะครับเพราะว่าไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้จะเป็นเลนส์แบบรวมแสงนะฮะ ให้ทิศทางอย่างดีเลย สำหรับในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบหลอด LED นะครับสำหรับรุ่น Z นะฮะนี่ ลำแสงของสีนะครับสีของตัวแสงตัวนี้ก็จะออกสีเขียวๆนะฮะ เหมือนกับเลนส์ไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้เลยเพราะว่าเป็นหลอด LED ทั้งคู่นะครับ สำหรับตัวแม็กนะครับลูกค้า request มาเป็นแม็กของ N5 นะฮะตัวนี้ N5 ตัวงานแท้เลยนะครับ ก็ลูกค้าสั่งให้โหลดนะฮะตัวยกสูงโหลดได้นะครับ ตัวนี้ก็โหลดด้านหน้าลง2นิ้วนะฮะ สำหรับด้านหลังก็โหลดลง4นิ้วนะครับทำเป็นยีราฟแคระนะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับของส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นแบบปีกนกคู่นะครับคอยสปริงโช้คอัพแก๊ส เกาะถนนเป็นเยี่ยมนุ่มนวลนะฮะ เดี๋ยวจะดูลองดูมิติของรถคันนี้นะครับนี่ โหลดหน้า2หลัง4นะครับ สัญลักษณ์ Highlander นะครับตัวยกสูงนะครับเป็นโครมเป็นสีเงินนะฮะ ตัวเสาอากาศอยู่ทางด้านบนหลังคานะครับด้านหน้าหัวเก๋ง กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเลย สำหรับเกรด Z ตัวนี้นะครับกระจกมองข้างนี่จะปรับด้วยแล้วก็พับด้วยระบบไฟฟ้านะฮะ ตัวฟิล์มตรงนี้นะครับลูกค้าขอเป็นฟิล์มสีเขียวใสนะฮะสวยงามเลยสำหรับวัยรุ่นเลยนะฮะ กันความร้อนได้ดีนะครับ มองออกมาด้านนอกก็ ทัศนวิสัยดีเช่นกันนะฮะ บันไดข้างสำหรับรุ่นยกสูงนะครับก็ถูกติดตั้งมาจากโรงงานเลยมือเปิดประตูโครเมียม นี่นะครับด้านหลัง นี่โหลดลงมา4นิ้วนะฮะหน้า2หลัง4ด้านหลังนี่ก็ย้ายแหนบนะครับจากบนเพลาลงมาอยู่ใต้เพลานะฮะตัวแหนบของรถ4ประตูนะครับก็มีอยู่3แผ่นนะฮะ นี่นะครับ4นิ้วก็ฝ่ามือ เหลือแบบสบายๆนะครับ สวยๆเหมือนกันนะฮะคันนี้ รอเลย สำหรับด้านหลังนี่ก็เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับสำหรับเกรด LDA ขึ้นมานะฮะ รุ่น Z นะครับ ไฟหรี่นี่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสองชั้นเหมือนเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวกับไฟถอยนะครับแยกวงกันเลย นี่นะฮะฟิล์มเขียวใสนะครับ 60% รอบคันบานหน้า 40 สวยๆเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูออปชั่นกันเพิ่มเติมนะฮะสำหรับ4ประตู 1.9 Z ปี 2021 กับ 2022 นะครับออปชั่นจะเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันตัวบุหนังนะฮะตัวเบาะนะครับ แผงข้างประตูที่พักแขนนะครับจะบุนุ่มด้วยหนังนะครับ แผงสวิตช์กระจกไฟฟ้าเป็นแบบ piano black นะฮะนี่กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า นี่นะครับสวิตช์ปรับสูงต่ำของไฟหน้านะครับตัวนี้ จำเป็นต้องมีเลย ระบบช่วยเหลือขณะ ระบบช่วยเหลือขณะลงทางลาดชันมีนะครับตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นระบบ ช่วยเหลือขณะล้อหมุนฟรีนะฮะตัวนี้ พวงมาลัย multifunction นะครับมีระบบ cruise control มาให้นะครับ สวิตช์ multifunction ควบคุมตัวหน้าจอ Android นะครับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้งระบบ Android iOS นะฮะ ตัวเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ แผงคอนโซลด้านบนบุนุ่มนะฮะนี่สวยงามเหมือนกัน เป็นเบาะหนังนะครับถูกติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับรุ่นนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับตอนหลังนะครับ นี่ ช่องแอร์ทางด้านหลังนะฮะตัวนี้พร้อมช่องเสียบ USB นะครับชาร์จไฟได้ปกติเลย โอเคเดี๋ยวรอลูกค้าสักครู่นะครับมาดูบรรยากาศการส่งมอบรถกันนะฮะ มาแล้วนะครับ FC จากระยองนะฮะ เลิกงามยามดี9โมงนะครับวันนี้9โมง9นาที นี่นะครับ 1.9Z นะครับทำยีราฟแคระนะฮะ ตามโปรโมชั่นตกลงกันไว้นะครับเรียบร้อย ได้เลยครับเข้ากล้องได้เลย <laughs> ก็ให้ลูกค้าตรวจสอบรับรถกันก่อนนะฮะเพื่อความสบายใจ
สี่ประตูลืมไป
ของ
<laughs> ลืมของตัวเองแล้ว
ครับ เยี่ยมไหมครับโอเค เราจะกลับคันเก่าหรือคันใหม่ฮะเนี่ยวันนี้หนู
เอากลับคันนี้
ข้างหลังมีช่องแอร์ทางด้านหลังด้วยนะนี่สำหรับผู้โดยสารตอนหลังแล้วก็มีช่องชาร์จ USB มาให้นะครับเรียบร้อย
ตรงนี้ดิ
มีที่ชาร์จแบตด้วย นี่นะครับเดินทางมาจากระยองเลยนะฮะ
ระยองครับระยอง
ครับ
ระยองนะครับรับรถไกลมาก
ครับ แต่ ทั่วประเทศเราส่งหมดนะฮะแถวอุบลอุดรเราก็ไปส่งมาแล้วขอนแก่น นี่นะครับ โอเคเดี๋ยว มาคุณแม่มาด้วย ป้ายแดงพลาดไปไม่กี่เลขเองนะแม่ <laughs> โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกับลูกค้าสักครู่นะครับ นี่นะครับ คันสุดท้ายนะฮะหมดแล้วนะครับ4ประตู 1.9 Z ขาวมุกฮะ ต่อไปก็ต้องเป็นปี 2022 แล้วนะครับรุ่นใหม่ของเรา วันนี้ก็ส่งมอบกัน3คันนะครับทั้งโชว์รูม ก็มีรถบรรทุกคันนี้ด้วยนะครับ ตัว6ล้อ150แรงม้านะครับตัวนี้6ล้อกลาง ขา